ถ้าชอบดูหนังผ่านทางแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Disney หรือ Netflix นะครับ แนะนำเลยครับ 3 รุ่นนี้นะครับ ถ้าชอบดูหนังผ่านทางแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Disney หรือ Netflix นะครับ แนะนำเลยครับ 3 รุ่นนี้นะครับ ผมสรุปให้นะครับ 1 นะครับ Jabees Vintage นะครับผม ตัวนี้เป็น True Wireless นะครับ ราคา 1,890 บาทนะครับ ตัวที่ 2 นะครับเป็นแบบ In Ear นะครับ เป็น ADV นะครับ nsmo 3D นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,690 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ ADV นะครับ NSMO นะครับ Nismo Second Gen นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น headphone นะครับ ตัวนี้จะได้อรรถรสในเรื่องของ Image ที่จะใหญ่กว่าหูฟัง In Ear และ Earbud นะครับ ฉะนั้นจะเต็มอิ่มแน่นอนครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเหมาะสมกับการดูหนังแอคชั่นเป็นอย่างมากนะครับผม โอเค สามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวนะครับ ย้อนหลังได้นะครับ ของแต่ละตัวที่ผมแนะนำในคลิปนี้ไปได้นะครับ เราจะมีทำคลิปแยกไว้แต่ละตัวไว้เลยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าเราเหมาะกับรุ่นไหนตัวไหนนะครับผม budget เราเหมาะกับตัวไหนบ้างนะครับ หลายๆท่านก็ได้รู้จักนะครับว่าหูฟังแต่ละประเภทนะครับ ที่เราแนะนำไว้สำหรับการดูหนังผ่านแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar เอาไว้กันนะครับผม ซึ่งสำหรับท่านใดสะดวกแบบไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะ True Wireless หรือเป็น In Ear นะครับ หรือเป็น Headphone นะครับ ก็สามารถเข้ามาลองฟังได้ที่ร้านของเรา Soundproof Brothers ที่ MBK ชั้น 5 หรือสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับผม ที่ทาง Lazada ของทางร้านเรานะครับ Shopee JD cetral Nocnoc นะครับ แล้วก็ Line แอดของทางร้านเรา หรือ Facebook Fanpage ของทางร้านเราได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับกับ www นะครับ soundproofbrosaudio.com ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ทีนี้วันหยุดของคุณนะครับ จะไม่สูญเสียไปเปล่าๆนะครับ เพราะว่า คุณจะมีแอปที่ดีใช่ไหมครับ ที่คุณได้ดูหนัง แล้วก็หูฟังที่ดีในการเพิ่มอรรถรสในการดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวี SoundProof Brothers นะครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม